ครับ MultiCamp นะครับ เปิดร้านแล้ว วันที่8แล้วก็ยาวเลย ไม่หยุดแล้ว มีอะไร
หยุดมาอาทิตย์หยุดมาอาทิตย์หนึ่ง
อยู่มาอาทิตย์หนึ่ง
หยุดมาไปพักผ่อน
อยู่มาไปพักผ่อน
แต่กูถามจริงคือมึงทะเลาะอะไรกับช่างตัดผมวะเนี่ย
ไม่หรอก
มีปัญหาอะไรกับช่างตัดผมปะวะ
เอา เปิดแล้วมาได้เลย อะไรยอดสั่งซื้อที่ค้างอยู่เดี๋ยวตอบให้สงสัยอะไรก็ตอบ
มาได้เลย ใครถามอะไรแล้วตอบให้ไม่ทันใน Facebook
เดี๋ยวตอบให้ใหม่
รบกวนนิดนึงถามกันมาใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่าถามกันมาเยอะมากตอบกันไม่ทันแล้ว
โอเค ครับผม ครับ
แต่ตอนนี้เปิดร้านแล้วแล้วก็เปิดยาวเลย
เปิดแล้วลุย ยาวเลย
ยาวเลยเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงจันทร์เลย
จันทร์ถึงจันทร์ไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปิดทุ่มหนึ่งเสาร์อาทิตย์ปิด2 ทุ่ม
ก็ปิด 2 ทุ่ม
ก็แวะเวียนมาได้นะครับมีเพื่อนถามมาว่า
ครับผม
ติดต่อเราทางไหนที่จะถามปุ๊บตอบปั๊บ
ครับผม
แนะนำมาที่ร้านเนี่ย
แนะนำมาที่ร้าน
ถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับเพราะ
ไวที่สุด
บางทีถามมาในไลน์ขอความกรุณาผมขับรถอยู่ตอบไม่ได้จริงๆ
นะ
บางทีผมขี้ผมเยี่ยวอยู่ให้ผมขี้ผมเยี่ยวมั่ง นะครับ
ไปเดี๋ยวเราต้องไปตีกรุงหงสาแล้ว
เราต้องไปตีกูของสาแล้วโอเคแวะเวียนมาที่ร้านนะครับสวัสดีครับ
ครับ